ที่ 7 ธันวาคม 2563 นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา เพื่อกำชับให้นายจ้างตรวจคัดกรองลูกจ้าง และสุ่มตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 3 แห่งดังนี้ 1. บริษัท AT Agent and Design จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 631 หมู่ 1 ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง มีลูกจ้างต่างด้าวชาวเมียนมา 1 คน 2. ห้างหุ้นส่วนจำกัดอาป๋าราชาเดอะซีฟู้ด ตั้งอยู่เลขที่ 31/30 ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ประกอบกิจการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม มีลูกจ้างต่างด้าวชาวเมียนมา 1 คน เพศหญิง 3. ร้านบารมีคาแคร์ ตั้งอยู่เลขที่ 1731/32 ถนนกำจัดภัย ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ประกอบกิจการล้างอัดฉีดรถยนต์ มีลูกจ้างต่างด้าวชาวเมียนมา 1 คน เพศชาย ผลการตรวจเยี่ยมปรากฏว่า ลูกจ้างชาวเมียนมาทั้ง 3 แห่ง ไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศในระหว่างปี 2562 ถึง 2563 และผลการตรวจคัดกรองไม่พบว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แต่อย่างใด ทั้งนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้มีหนังสือขอความร่วมมือให้สถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานชาวเมียนมาดำเนินการตรวจคัดกรองและตรวจหาเชื้อโรคด้วยการสุ่มตรวจตามมาตรฐานทางด้านสาธารณสุขจำนวน 63 แห่ง และรายงานให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครทราบ วันที่ 7 ธันวาคม 2563 เวลา 13 นาฬิกา นายภัควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้ารับฟังการตรวจเยี่ยมหน่วยงาน และมอบนโยบายการปฏิบัติราชการ แก่ข้าราชการจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น ณ ห้องประชุมสำนักงาน ผ่านระบบทางไกลผ่านจอภาพวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยการขับเคลื่อนนโยบายของท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกรม มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน มาตรการถอดรายการสินค้าออกจากการถูกขึ้นบัญชีการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับ มาตรการส่งเสริม คุ้มครอง พัฒนา และสร้างหลักประกันทางสังคมสู่แรงงานนอกระบบ พร้อมนี้ท่านรัฐมนตรีเน้นย้ำกรมให้ความเป็นธรรมกับสถานประกอบกิจการ ดูแลประชาชน เป็นที่พึ่งผู้ใช้แรงงาน มีความซื่อสัตย์ สานต่อโครงการในพระราชดำริให้เป็นรูปธรรม มีการประชาสัมพันธ์ที่ดี ข้าราชการต้องมีความรู้เบื้องต้นของงานในกระทรวงแรงงาน เป็นต้น วันที่ 8 ธันวาคม 2563 นางสาวสุภารัตน์ สำริดดิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมสังเกตการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี 2563 ณ บริษัทอีสานพัฒนาอุตสาหกรรมปาล์มจำกัด เลขที่ 222 หมู่ที่ 6 ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีผู้เข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน 90 คน โดยหน่วยฝึกจากองค์การบริหารส่วนตำบลกุสุมาน ซึ่งเป็นหน่วยฝึกที่ได้รับอนุญาตการขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นผู้ควบคุมและประเมินการฝึกซ้อม วันที่ 9 ธันวาคม 2563 เวลา 8 นาฬิกา นายภควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางสาวอุไรวรรณแพงศรี เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมกิจกรรมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย จังหวัดสกลนครประจำปี 2563 และมอบรางวัลให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 จำนวน 50 แห่ง ณ ห้องประชุมจามจุรี 1 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี โดยจังหวัดสกลนครเป็นลำดับที่ 7 ของประเทศไทยในการต่อต้านคอร์รัปชันประจำปีพุทธศักราช 2563 วันที่ 9 ธันวาคม 2563 นายภควัฒน์ พงษาวัฒนา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนางสาวสุภารัตน์ สำริดดิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมสังเกตการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟประจำปี 2563 ณ บริษัทดอยคำผลิตอาหารจำกัด เลขที่ 215 หมู่ที่ 4 ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร มีผู้เข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน 150 คน โดยหน่วยฝึกองค์การบริหารส่วนตำบลกุสุมาน ซึ่งเป็นหน่วยฝึกที่ได้รับอนุญาตการขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นผู้ควบคุมและประเมินการฝึกซ้อม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 5-9 ธันวาคม 2563 จำนวน 5 เรื่อง มีผู้รับรู้ 6,490 คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ 11 กลุ่ม มีผู้รับรู้ 1,577 คน ทาง Facebook มีผู้รับรู้ 4,555 คน รวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์มีผู้รับรู้ 724 คน
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน